เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง blackwuwa วันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์สัปจีนะทุกคน เออ ก็หลังจากที่ปู่กระบี่ก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาแบบค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเป็นคลิปเกี่ยวกับแปล skill ของ อ่าปู่กระบี่นั่นเองนะทุกคน เออ ก็ต้องขออภัยที่ลงช้าหน่อยนะ เพราะว่าพอดีแวะไปเกมนู้นเกมนี้เกมนั้นก็คือแวะไปหลายเกมมากๆเลย <laughs> ก็เลยแบบว่าทำช้าให้ช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็การแปลรอบเนี้ยมันจะเป็นเพียงแค่การแปลที่แบบว่ายังยังแปลแค่ skill อยู่จะยังไม่ใช่ skill จะยังแปลไม่ลึกมากนะทุกคนอ่ะก็คือผมจะเปียจะแปลเออไม่ใช่ไม่ใช่จะเปียอาจจะแปลเพียงแค่
我从不信命，逆天而行。
虚虚实
skill ตรงนี้ก่อนอ่ะ
不过是凡尘所
นี่ skill พวกนี้ก่อนนะ ส่วนอาการแปลแบบเจาะลึกก็คือตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำแยกให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะเพราะว่า skill ที่อยู่ตรงเนี้ยมันมันต้องบอกว่ามันมันเยอะ เออ มันเยอะมากมันจะมีแยกออกมาอีกทีหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีแยกออกมาเรื่อยๆอีก ก็อันนี้ที่ผมจะไปทำแยกให้ก็แล้วกันเนาะรวมไปถึงมันเพิ่งมีกายแท้เข้ามาใหม่ด้วย เออ
虚虚实
ก็คือในส่วนตรงนี้เนาะเนี่ย
不过是凡尘所见。
เออนี่นี่ กายแท้ก็คือส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยไปทำแยกให้อีกทีนึง แต่ก็ต้องขอเวลาทำหน่อยนะ เออ พอดีแบบว่าผมเล่นหลายเกมมันก็แบบว่าต้องแวะแวะไปเกมนู้นเกมนี้เกมนั้นด้วยเนาะ ก็จะทยอยทยอยทำก็แล้วกัน หวังว่านะ เออ หวังว่า หวังว่าไม่ขอ <laughs> ไม่ขอการันตีก็แล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มจากการแปล skill ของปู่กระบี่ในตอนนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะ ก็คือ skill ในส่วนตรงนี้เนาะ อ่ะแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าการแปลในที่นี้เป็นเพียงแค่การแปลคร่าวๆก็แล้วกันเนาะ อาจจะยังไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คิดซะว่าเป็นการฟังหูไว้หูก็แล้วกันเนาะ อ่ะปะเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะนี่เลย ก็จะเป็น info ที่ผมทำเอาไว้อะนะ เออ ก็จะเป็นตัวละครระดับ เอส พี บวกเนาะ ก็จะเป็นชูล่าเฉินซิน หรือถ้าเรียกตามที่คนจีนเขาเรียกกันก็จะเป็นอันนี้นะ ดาบอมตะเฉินซินนะ อ่า รูปแบบวงแหวนก็คือจะไม่มีนะ ก็คือแบบสามารถใส่แบบไหนก็ได้เนาะ เออ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจาก skill แรกกันก่อนก่อนเลยก็จะเป็น skill นี้นะทุกคน เออ อ่า skill นี้ก็คือสร้างความเสียหาย หก ขั้น อ่า ด้วยพลังโจมตี หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูทั้งหมดเนาะ หลังจากใช้ทักษะแล้วนะจะเข้าสู่ขั้นแรกของความทุกข์ไร้ที่สิ้นสุดนะทุกคน อาจจะเป็นสถานะรับของมันนั่นเองนะ ก็คือในแต่ละขั้นจะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายที่เกิดขึ้นจากทักษะแรกนะ เพิ่มขึ้นถาวร เพิ่มขึ้น ห้าสิบ ถาวรเนาะ แล้วก็สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งนะ ทักษะนี้จะลดพลังชีวิตหรือพลังชีวิต อ่ะ อ่าทักษะทักษะเนี้ยมันจะลดพลังชีวิต แต่ว่าผมเขียนวงเล็บเอาไว้ด้วยนะว่าเป็นพลังใจ ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้พลังชีวิตกับพลังใจในที่นี้มันมีความหมายว่ายังไง ไม่รู้ว่ามันเป็นพลังชีวิตหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่ขอการันตีก็แล้วกัน เพราะว่าคือตอน skill มันเขียนเอาไว้แบบนี้เลย ก็คือแบบพลังมันไม่เขียนว่าพลังใจแล้วก็วงเล็บพลัง พลังชีวิตนะนะ เออ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นพลังชีวิตหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์แล้วก็แล้วกันเนาะ อ่า ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของพลังจิตเริ่มต้นของเฉินซินนั่นเองนะ เออ ส่วนต่อมาอาจจะส่วนต่อมาจะเป็นแบบ passive มาเนาะ เออ ก็จะเมื่อสิ้นสุด turn ของตนเองนะ อ่ะ เมื่อสิ้นสุดของทีมตนนะ ทีมตนจะได้รับดาบวิเศษนะ สามารถถือดาบวิเศษได้สูงสุดทั้งหมดสามเล่มนะ เพื่อนร่วมทีมจะได้รับดาบพิเศษจากอาชีพที่แตกต่างกันนั่นเอง เออ ก็เริ่มจากอันแรกเลย ก็จะเป็นสายโจมตี สายว่องไว สายอาวุธลับนะ จะได้เป็นดาบ ดาบท้องฟ้าแดงนะทุกคน นี่ โดยที่ดาบท้องฟ้าแดงนี่มันบวกอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตรงนี้เนาะ นี่ ก็คือดาบท้องฟ้าแดงก็คือ อ่า ดาบแต่ละเล่มนะ จะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายที่เกิดขึ้นจาก จากดาบนะ ต่อเป้าหมายทั้งหมดเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ อืม ต่อมา อ่า จะเป็นสาย support กับสายป้องกันเนาะ ก็จะได้รับเป็นดาบ อ่า ฮันหมิงนะทุกคน เออ เป็นดาบฮันหมิง ก็คือดาบแต่ละเล่มนะ จะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากเป้าหมายนะ อ่า ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้เป็นดาบ ดาบฮันหมิงนะ ต่อมาจะเป็นสายควบคุมเนาะ ก็จะได้รับเป็นดาบเหยาโปนะทุกคน ดาบเหยาโปคืออะไร อ่ะ ดาบเหยาโปก็คือ ดาบแต่ละเล่มอาจจะโจมตีเป้าหมาย หลักความเสี่ยงสุดท้ายจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ อ่า แล้วก็เมื่อใช้ทักษะหนึ่งหรือสี่ในการโจมตีนะ จะใช้ดาบพิเศษหนึ่งเล่มเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพตามประเภทของดาบที่ถูกดูดซับไปเนาะ อ่า ทักษะที่หนึ่งและที่สี่จะสามารถใช้ดาบพิเศษได้มากสุดเพียงแค่หนึ่งเล่มนะ ต่อหนึ่งรอบเนาะ แล้วก็ในการต่อสู้สำหรับทุกๆดาบพิเศษที่ถูกดูดซับโดยเฉินซินนะ จะได้รับความเสียหาย อ่า เสียงสะท้อนดาบพิเศษหนึ่งขั้น โดยที่เสียงสะท้อนดาบพิเศษนี่คืออะไร ก็คือเป็นการเพิ่มความเสียหายสุดท้ายถาวรเนาะ แล้วก็สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง สามร้อย ชั้นเลยนั่นเองนะทุกคน เออ เออ เพิ่มความเสียหายสุดท้ายเนาะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แปดเปอร์เซ็นต์ ถาวร แล้วก็ skill ต่อมาเป็น skill โจมตีปกตินะ ก็คือจะเป็น skill นี้เนาะ skill นี้ก็คือสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดนะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้นจากทักษะที่หนึ่งแล้วก็ที่สี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ในครั้งต่อไปที่โจมตีนะ เอฟเฟกต์นี้จะสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะ แล้วก็ ทักษะนี้จะลด อ่า จะลดพลังใจลงนะ พลังใจลงเนี่ยเห็นไหม มันมีคำว่าพลังใจลงอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่าพลังใจหรือว่าพลังชีวิตนะทุกคน ต้องขออภัยด้วยเนาะ และจำนวนที่ลดลงจะเท่ากับ อ่า วิชาดาบสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังจิตเริ่มต้นของเฉินซิน อ่า คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบพลังชีวิตปะ แบบลดพลังเป็นพลังชีวิตลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง อันนี้ผมก็ไม่ขอชัวร์นะ เพราะว่ามันเขียนวงเล็บเอาไว้ตลอดเลย ไม่รู้ว่ามันเป็น mechanic ใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต่อมาจะเป็นทักษะที่สี่เนาะ ก็คือเมื่อเริ่มต้น อ่า ของแต่ละรอบเนาะ หากฝ่ายเราทั้งหมดถือดาบวิเศษอยู่นะ จะใช้ศัตรูที่มี เอช พี ที่ต่ำที่สุดเป็นเป้าหมายทันทีนะ วงเล็บนะ อ่า ในโหมด ในโหมดที่ไม่ใช่การแข่งขันนะ จะปลดปล่อยทักษะนี้ทำให้สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ นะ ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายทั้งหมดนะ แล้วก็สำหรับศัตรูที่ตายแต่ละตัวนะ ความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากทักษะนี้ต่อเป้าหมายหลักนะ จะเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะ ทักษะนี้จะลดความมุ่งมั่นลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังจิตเริ่มต้นของเฉินซินนั่นเองนะ อ่า รอบนี้ก็จะแบบมีความมุ่งมงความมุ่งมั่นด้วย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความมุ่งมั่นนี่มันคืออะไรนะ เออ แล้ว แล้วประเด็นคือใน skill มันไม่ได้เขียนวงเล็บเอาไว้ด้วยนะว่าไอ้ความมุ่งมั่น ไอ้พลังจิตพลังใจอะไรพวกเนี้ย มันก็ไม่ได้เขียนเอา เอาไว้นะว่า คือมัน มันส่งผลอะไรต่อตัวละครเนาะ เออ เดี๋ยวต้องรอตัวอื่นๆมาอีกทีหนึ่งว่าตัวอื่นๆมันจะเริ่มมีตัวละครที่แบบว่ามัน มันใช้ skill พวกนี้หรือเปล่า หรือไม่ก็มันอาจจะเป็น อ่า ฟอนต์ ฟอนต์ที่มันใช้อ่ะ มันอาจจะเป็นพวกจีน จีนตัวเต็มเหรอมั้ง เออ ไม่ใช่ ไม่ ไม่น่า ไม่น่าใช่จีนตัวย่อนะ ถ้าให้ผมเดาอ่ะ มันอาจจะเป็น อ่า อักษรที่แบบเป็นจีนตัวเต็มมั้ง มันเลยแปลออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ อ่า นี่ผมก็พูดบอกเอาไว้คร่าวๆ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะครับ สำหรับ สี่ skill ของเฉินซินนะ ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นการอัด damage โถมกระหน่ำมากๆเลย โดยเฉพาะไอ้ passive เนี่ยก็คือแบบว่าสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง สามร้อย ชั้นเลย แม่งโคตรเวอร์ <laughs> อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ของตัวละครกันเลยก็แล้วกันเนาะ อ่า นี่เลย ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของตัวละครของเฉินซินนะ ก็เริ่มจากความสัมพันธ์แรกก็จะเป็นความสัมพันธ์โดยที่แบบว่ามีตะปูกระบี่เนาะ อ่า ก็คือ อ่า เฉินซิน อ่า เฉินซินจะได้รับพลังโจมตีบวก ศูนย์จุดสามสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ โดย buff ในที่นี้มันจะขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ของตนนะว่า buff อ่า พลังโจมตีอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นตามความสัมพันธ์ของตัวละครนะ ยิ่งอัพเยอะ อ่า มันก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะ ซึ่งผมเองอ่ะ อัพเพียงแค่เฉินซินไง อ่า เฉินซินทั้งสองร่างเนี่ยผมไม่ได้อัพเลย ก็คือยังมันยังเวลสิบห้าอยู่ มันก็เลยได้ buff มาเพียงแค่นี้เนาะ แล้วก็สำหรับสายโจมตีสายว่องไวสายอาวุธลับนะ เอฟเฟกต์การเพิ่มความเสียหายสุดท้ายของดาบทองฟ้านะ แต่ละอันจะเพิ่มความเสียหายขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเดิมเนาะ เมื่อใช้ทักษะที่หนึ่งหรือทักษะที่สี่ อ่า ต่อมาจะเป็น อ่า จะเป็นเหมือนแบบ Family นะ อ่า เป็นครอบครัวของ อ่า ปู่กระบี่เนาะ ก็จะเป็นแบบเทพเก้าสีสันและกูหลงนะ จะได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันก็จะขึ้นอยู่กับการอัพความสัมพันธ์ของตัวละครเนาะ อ่า ทุกๆ อ่า ทุกๆ สายสนับสนุนและสายป้องกันในทีมนะ อ่า เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียสุดท้ายของดาบเยาหมิงนะ แต่ละอันนะจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของค่าเดิมเมื่อใช้ทักษะที่หนึ่งหรือทักษะที่สี่นั่นเองนะ ต่อมาจะเป็น อ่า อันนี้จะเป็นแบบ เป็นตี้ เป็นตี้อาชูล่านะ เออ เป็นพวกตี้ซิวหลัวนั่นเองนะ ก็คือถังซานเสี่ยวอู่จะได้รับพลังโจมตีบวก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มความเสี่ยงสุดท้ายของดาบวิเศษแต่ละเล่มนะ อ่า เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ของความเสียหาย critical เริ่มต้นของเฉินซิน อ่า ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ โดยที่ อ่า อินโฟ อินโฟกราฟิกในส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ให้ในเพจนะ แล้วก็บางคำที่ผมไปเขียนผิดเดี๋ยวผมจะแก้ให้ก่อนก็แล้วกันเนาะ พอดีแบบว่าผมรีบทำแล้วแบบบาง บางตัวอักษรก็อาจจะพิมพ์ผิดไปหน่อย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เออ เหมือน เหมือน เหมือนตั้งแต่ที่อ่านมาก็แบบมี มีหลายจุดมากเลย เดี๋ยวผมก็จะพยายามแก้ให้นะ ถ้าเกิดว่าไม่หลงลืมตรงไหนไปเนาะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปสู่ในเกมกันเลย อ่ะ มา ก็อย่างที่ผมบอกนะว่าผมจะแปลเพียงแค่ skill ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก่อนเนาะ ส่วนแปลแบบเรื่องเบื้องลึกเดี๋ยวผมทำให้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำแยกให้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะ เพราะช่วงนี้แบบว่าเกมใหม่มันเปิดค่อนข้างเยอะ และรวมไปถึงอาทิตย์หน้านี่เดี๋ยวมีเกมถังซาน Open World เปิดอีก แน่นอนว่าผมน่าจะติดนานอยู่เหมือนกัน แน่นอนน่าจะติดนานนะ เออ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าผมก็ค่อนข้างที่จะรอคอยมันมานานนะนะ เออ สำหรับเกมถังซาน Open World ที่มันกำลังจะมาเนาะ ก็อ่ะหลักๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับการแปล skill ของ อาเฉินซินนะ ก็ต้องขอบอกอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นเป็นเพียงแค่การแปลคร่าวๆเนาะ อาจจะยังไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คิดซะว่าเป็นการฟังหูไว้หูเนาะ แต่อย่างน้อยมันก็น่าจะมีข้อมูลที่ถูกต้องอย่างแน่นอนนะนะ เออ ก็โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจ้านี่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ